ช่วงนี้เชิญคุณบอยศิริชัยบนเวทีหน่อยสิฮะ โอ้โห เป็นเซอร์ไพรส์ที่เลิศมาก เสียงปรบมือต้อนรับบอยศิริชัยและแอนอรดี โอ้โห คุณบอย เล่าถึงของขวัญวันเกิดชิ้นนี้เลยสิต้องบอกว่าพี่บอยเก็บเป็นเซอร์ไพรส์มาก
โอ้โห ใช่ค่ะ
ประชุมทีมงานคนในห้องนั่งอยู่เกือบ 20 คน พี่บอยไม่พูดเรื่องนี้ พอทุกคนออกไปหมดเหลืออยู่ 2-3 คนแล้วพี่บอยค่อยแอบบอกอ่ะ
จริงๆแล้ว หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นของเล็กๆน้อยๆซึ่งผมก็
โอ้โห
รู้สึกเหมือนกันเพราะว่า ให้ไปทุกอย่างแล้ว ให้ชีวิตให้จิตใจให้จิตวิญญาณแล้วก็ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างอันไหนที่ เป็นบอยศิริชัยหรือผู้กันปุริสายทุกอย่างก็คือเป็นของแอนอรดีหรือมิชชั่นปุริสาย
โอ้ ให้ไปหมดแล้ว
ก็ให้หมดทุกอย่างตั้งแต่เราได้ตัดสินใจแต่งงานกันแล้วก็มีอะไรกันนะครับ
โอ้ย
คุณมันก็ตรงไป
แหม
มีอะไรก็คือมีทุกอย่างร่วมกัน
ใช่ครับจริงๆแล้วพวกเรา
โอ้ย
ใส่ชีวิตแบบ คือกันแห้งก็คือ หลายคนอาจจะมองผ่านโซเชียลว่า ใส่ชีวิตในบางมุมอาจสิเบิงคือจังหรูหราบางมุมอาจสิเบิงคือจัง เฟอร์ประมาณนี้แต่ชีวิตของบอยกับแอนคือกันเลยคืออยู่จังใดก็ได้แต่บางภาพบางมุมมันเป็นแค่ภาพแล้วมันเป็นแค่บางสถานการณ์พวกเขาสองคนเนี่ย อันนี้ต้องประทานโทษว่า สู่มาในลักษณะเดียวกัน เป็นลูกกำพร้า แล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้นำเป็นคนที่ห่วงคนอื่นหลายกว่าเจ้าของ ในมือนั้นที่พวกเขาได้จับมือแล้วก็ เดินมานำกันได้ก็เพราะ ศีล ที่เสมอกันหรือว่าหลายคนอาจจะมองว่าเป็นศีลเสมอกันนะครับ บอยกับแอนบ่ได้ต้องการอหย่างเลยต่อไปนี่แต่อยากขอ อยากให้ <laughs> อยาก ก็บ่รู้ว่าเขามีอย่างในใจบอ หรือมีสิ่งที่เขาฝันที่ยังบ่ทันได้ไปฮอด มีสิ่งที่เขาอยากได้อยากเป็น อันนี้ผมก็อาจสิรู้บ่หมด แต่ก็อยากบอกมองนี้ว่า ก็พร้อมที่จะ support แล้วก็เฮ็ดให้มันดีที่สุดเท่ากับแห้งของผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่มี
โอ้พี่แอนอยากขอบคุณอะไรสักหน่อยไหมกับสามีท่านนี้
หนูก็ยังจะบอกพี่บอยเสมอว่าหนูเลือกแล้ว หนูเลือกแล้วแล้วก็ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคือหนูก็ต้องอยู่ตรงนี้ ใช่ค่ะ หนูจะต้องอยู่ตรงนี้แล้วก็หนูคิดว่าสิ่งที่หนูเลือกมันดีที่สุดสำหรับในชีวิตหนูแล้วค่ะ
โอ้โห
อ๋องานแต่งบ่นี่
งานแต่งอีกวันนี้
แม่
บอได้หนูบอกอีหลีค่ะ แล้วหนูก็
ค่ะ
คือ หนูคิดอยู่เสมอว่าคันบ่มีเล่าหนูกับคงบ่มีมือนี้ แล้วก็
ครับ
สิ่งสำคัญก็คือถ้าไม่มีทุกคนหนูก็ไม่มีวันนี้แล้ว มันคงไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้หนูก็มีความสุขมากๆ แล้วหนูก็ถือพูดได้เลยว่าตายตาหลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอ้โห
หนูพูดจริงๆ
ซึ้งทัชใจ
ความในใจจากลูกผู้หญิง
หนูก็ไม่อยากให้พี่เขาคิดมาก
มาก
และก็ไม่อยากให้คิดว่า เอ้ย เราต้องไปไหน เราต้องไปเจออะไรที่มันดีกว่า หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่คือ
เจ้าหึงเขาขับปะนั่นบ่เดี๋ยวนี้เจ้าพูดจังสิ
ไว้
ถึงตัวเนาะ
อะ
บอคือ
คอยย่านเขาพ่อคนดีก็คอยแหม่
โอ้ยแต่ซ้ำนี่ก็ดีคักแล้ว
แสดงว่าเจ้านี่ง้อนเขาดูเขาจังเดว่าจังสิ
แมน
โอ้ย แอนฉัน support เธอเด้อ
บอหนูบ่ได้เป็นคนแบบนั้น พยายามทำให้เห็นว่าเราเองก็มั่นคงแล้วก็หนักแน่นในความรักครั้งนี้ของเราพออะไรแล้วก็อยากจะเห็น
ค่ะ
อยากจะให้ทุกๆคนมั่นใจตัวหนู แล้วก็มั่นใจตัวพี่บอยเช่นกันณวันนี้ยิ่งมีสมาชิกเพิ่มขึ้น หนูก็ยิ่งรู้สึกว่า เออ มันน่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับพี่บอยได้อีกมากขึ้น เจ้าก็เศร้าคิดหลาย เจ้าก็เศร้าเขียดง่าย
เมียกับงามเนาะ
ได้ยินบอ
เมียกับงาม
เจ้าก็เศร้าคิดหลาย
เอาสัญญากับทุกคนเลยว่าต่อไปนี้ผมจะไม่คิดเรื่องนี้อีก
ท่านเจ้าคิดล่ะ
บอคือจะ คือบางเทื่อก็คิดหลายอยู่ก็ยันเขา
บ่เป็นบางเทือจะคิดตลอด
เจ้าขึ้นหลายอีหลี
บอ
เจ้าเถียงกันที่ล่ะ
ไม่ เราก็ไม่ได้มั่นใจว่าตัวเองจะเป็นคนที่ดีสำหรับเขาเราก็คิดว่าเผื่อมันจะมีคนที่ดีกว่าเลย
ถ้าไม่ดีก็ไม่อยู่ไง
อ๋อ อยู่ไหมทีนี้อยู่ไหมอยู่ไหม
เขาเลือกเจ้าแล้วแหม่พอ
แล้วก็อยากจะให้เชื่อมั่นว่าการทำงานมันก็คือการทำงานเราทำงานเพื่อครอบครัวของเราเพื่อ
ก็มันบ่ค่อยได้อยู่น้ำกันเนาะ
คนข้างหลังที่เขามาอาศัยคนหลาย ๆ ครอบครัวที่เขามาอาศัยด้วยกัน
ไป
ตายเลยกู
จบซีนนี้ละจบซีนนี้แล้วจริง
เชิญแอนอรดีเป่าเทียนค่ะ
อ๋อเชิญเลยค่ะ ไม่ใช่
แล้วก็คือจริงๆเขาใส่ชีวิตแบบคนธรรมดาคนหนึ่งเลยครับ
ครับ
พี่น้องทุกๆคนคือเขาใส่ชีวิตคือคนธรรมดาบ่มีความเฟกหรือทุกอย่างที่นำเสนอออกไปมันก็คือเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริง
แล้วเรื่องของขวัญหรือของทุกอย่างจังวันเกิดผมก็บอกว่าไม่เอาอะไรแล้วคือทุกอย่าง